เป็นรีวิวนะคะของการส่งโต๊ะลานเบียร์สีขาวนะคะ โต๊ะลานเบียร์สีขาวก็จะขนาดเท่ากับโต๊ะลานเบียร์สีน้ำเงินสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่ทรงปกตินะคะ แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวเนี่ยค่ะจะเป็นราคาที่ ต้องทำสีพิเศษให้โดยตรงนะคะ เพราะว่าสีขาวกับสีดำเวลาทำเงื่อนไขอะค่ะ มันก็จะทำเหมือนกัน เพราะว่า สีขาวเวลาพ่นนะคะ มันต้องเก็บมีปริมาณประมาณหนึ่งอาจจะสัก20-30 ตัวขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเวลาพ่นสีอะค่ะ มันจะไม่ต้องปนกับสีอื่นนะคะ ดังนั้นสีขาวกับสีดำอะค่ะ มันจะมีราคาค่อนข้างแพงกว่าปกติ นิดนึงนะคะ แล้วก็ส่วน ตัวนี้จะเป็นงานที่เวลาแพ็กเกจส่งลูกค้าในกรุงเทพนะคะ เพราะว่าถ้าอย่างในกรุงเทพอะค่ะ ก็จะเป็นแพ็คประกบหน้าหรือว่าส่งต่างจังหวัดอะค่ะ จะส่งแบบทีละ2 2 2นะคะ อันนี้เขาวิธีการจัดเรียงจริงๆวางตั้งก็ได้นะคะ ก็คือแต่พอดีอันนี้เขาวางนอนลงไปก็อาจจะแล้วแต่การตรวจนับนะคะ ตัวนี้ก็ประมาณ 70 กว่าตัวลูกค้าจะเอาไว้จัดในงานฉลองอะนะคะ ก็ต้องดูสถานการณ์ปีนี้ต่อไปนะคะ